พบกันในช่วงบ่ายๆ นะครับ ของวันที่ 12 มิถุนายน 2567 นะครับ บรรยากาศช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงมานานแล้วครับ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนาเลยนะครับ ก็ยังไม่มีฝนตกลงมาอีกเลยครับ ดูครับ ผมก็ยังไม่ได้ไถหว่านข้าวเลย ทั้งที่แปลงของชาวบ้านนะครับ เขาก็หว่านกันเกือบหมดทุกรายแล้วล่ะครับ เหลือแค่ผมเนี่ย เพราะว่ามันเป็นดินที่ลอกหน้าดิน แล้วก็พอมันอากาศมันแห้งนะครับ รถไถก็ไถไม่เข้านะครับ ทำให้ผมก็ต้องรอจนกว่าจะมีฝนตกลงมานะครับ ผมจึงจะทำการไถหว่านข้าวนะครับ วันนี้ผมก็ได้นำนะครับ ปุ๋ยจากคอกหมูหลุมนะครับ ปุ๋ยขี้หมูครับ มาหว่านรองพื้นนะครับ เนี่ยครับ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ หมูหลุมส่วนมากเขาจะใช้แกลบรองพื้นคอกนะครับ ช่วยซึมซับนะครับ พวกขี้เยี่ยวของหมูครับ ลดการเกิดกลิ่นนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เขาใช้เวลาหมัก คืออยู่ในคอกก็ประมาณ 5-6 เดือนนะครับ จนสิ้นสุดระยะเวลาที่เขาจับหมูขาย ก็เพียงพอที่จะทำให้นะครับ มันอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะย่อยสลายนะครับ ผมก็จะเอามาลงหว่านในแปลงนานะครับ นี่ 2 ไร่นี้ผมก็ใช้ปุ๋ยขี้หมูประมาณเกือบ 20 กระสอบนะครับ ผมซื้อเข้ามานะครับ สามกระสอบ 100 บาทนะครับ เนี่ย สามถุงปุ๋ย 100 บาทนะครับ เนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วเคยได้ทดลองใช้ คือข้าวเขียวงามดีครับ ปีนี้เลยติดใจครับ แต่ก็ต้องสั่งเขาไว้ว่า เพราะว่ามันต้องเป็นรุ่นนะครับ กว่าจะได้ก็ใช้เวลา 4-5 เดือนกว่าจะได้ปุ๋ยออกมาแต่ละล็อตแต่ละครั้งนะครับผม